勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Ark Zero-One Progrise Key นั่นเอง หลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นหน้าของเจ้าตัว Kamen Rider Ark Zero-One นะครับ ตัวนี้นี่จะไม่ได้โผล่ในซีรีส์นะ แต่จะไปโผล่ใน stage show นะครับ เป็นละครเวทีหลังที่จบซีรีส์นี้ไปแล้วนั่นเองนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกล่องใกล้ๆกันดีกว่านะครับ อ่ะเริ่มจากด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นตัวของ โปรไกรส์ Key ตัวนี้นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว มีสัญลักษณ์โตเอะนะครับผม แล้วก็เป็นโลโก้ของบันไดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อของ Kamen Rider ตัวนี้นะ Ark Zero-One ถัดมาด้านบนนะครับ ก็จะมีเป็นโลโก้ของเรื่อง Kamen Rider Zero-One นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Kamen Rider Ark Zero-One นั่นเอง เท่มากเลยนะครับผม ด้านบนก็จะเป็น โปรไกรส์ Key แบบกางออกนะครับ สวยงามมาก ต่อมาก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะบอกว่า โปรไกรส์ Key ตัวนี้สามารถนำไปเล่นกับเข็มขัด driver อื่นๆได้นะครับผมที่อยู่ในเรื่องนี้นั่นเอง ด้านข้างนะครับก็เป็นตัวของ Kamen Rider Ark Zero-One นะครับผมแบบครึ่งตัวนะ เท่จริงๆเลยนะครับตัวนี้ สีแดงสวยมาก ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นวิธีเล่นแบบคร่าวๆนะ บอกว่ากดออกมาจะได้เสียงแบบนี้นะครับ สแกนเข็มขัดใส่เข็มขัดออกมาเป็นเสียงประมาณนี้นะครับผมก็จะมีเขียนไว้หมดเลยนะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ นั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องมาดูของด้านในกันดีกว่านะครับ ครับผมตอนนี้เราก็แกะออกมาจากกล่องกันแล้วนะครับ รายละเอียดนี้สวยงามมากเลยนะครับผมนี่ สวยสุดๆเลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้ารายละเอียดโดยรวมเนี่ยก็จะเหมือนกับ โปรไกรส์ Key Ark วัน เลยนะครับผมแค่เปลี่ยนสีนะ สวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นฝาถ่านนะครับ แล้วก็เป็นลำโพงตรงนี้นะ ตัววัสดุเนี่ยจะเป็นเคลียร์ใสนะครับ สวยเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มกดเล่นเสียงกับกดให้หน้ากากมันกางออกนะครับ ลองกดดูนะครับผม นี่หน้ากากก็จะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับ นี่เด้งออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นหน้าของ Ark วัน แบบชัดๆเลยนะครับ ไม่ใช่สิ เป็นตัวนี้ต้องเป็น Ark Zero-One นะครับ แต่ก็หน้าเหมือนกันนะครับ แค่เปลี่ยนสีนะ สวยงามมาก นี่ตัวชิปก็สวยนะครับ รายละเอียดนี้ทำออกมาสวยเลยทีเดียวนะครับผม นะด้านหลังนะครับ นี่ โอเคนะครับ นั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มเล่นเสียงกันเลยดีกว่านะครับ ดึงเจ้าที่คั่นถ่านออกนะครับผม ปึ๊บ นี่ดึงออกก็ไม่มีอะไรนะครับ มาลองกดเล่นเสียงกันนะครับ นี่ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงชิปนะครับผม นี่เท่มาก
これは私の中の悪意。感じるわ。私の心に宿る愛しきアーク様を。仮面ライダーは私が滅ぼす。
ครับผม ก็จะเป็นเสียงของใน character Azu นะครับ เป็นคนพูดนั่นเองนะ พอกดวนไปเรื่อยมันก็จะกลับมาเสียงเดิมนะครับ ลองฟังอีกรอบนะ
これは私の中の悪意。感じるわ。私の心に宿る愛しきアーク様を。仮面ライダーは私が滅ぼす。
นี่สำหรับใครที่เป็นแฟนตัวละครตัวนี้ก็ต้องฟินกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นั้นเดี๋ยวลองเอามาสแกนกับเข็มขัดดูนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะ อ่ะ แล้วก็ลองกดดูนะครับ
変身。
ก็จะเป็นเสียงของ Azu พูดว่าเฮนชินนะครับผม
変身。
นี่ สุดเทพเลยนะครับ นั้นเดี๋ยวเราไป เล่นแบบเปิดสวิตช์เข็มขัดกันดูดีกว่านะ
変身。
นะครับผมเสียงแปลงร่างเท่มากเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของท่าไม้ตายกันนะ ท่าไม้ตายอีกสักรอบนะครับ เสียงเท่มากเลยนะครับผม สำหรับลูกเล่นเจ้าตัวนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Ark Zero-One Progrise Key นะครับ คีย์ตัวนี้นะครับก็มีความสวยงามมากๆเลยนะครับผมด้วยส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีแดงแล้วตัวนี้ผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ แล้วด้วยที่ผมมีเจ้า Zero One Driver Limited Red อยู่แล้วเนี่ยเอามาเล่นคู่กันนี่แบบสวยมากเลยนะครับผมใครที่มีเจ้าเข็มขัดเส้นนี้นะครับบอกเลยว่า ถ้ามีตัวอาร์คมาเล่นเนี่ยรับรองเท่มากแน่นอนนะครับสีแดงทั้งคู่เลยนะ สีแดงแรงสามเท่าเลยทีเดียวนะครับผม
Wow.
โอเคครับงั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาแปลงร่างกันสักทีนะครับก่อนไป
I jump to the sky to gain hatred.